ก็คุณยายนะครับผู้สูงอายุนะครับที่เตรียม การรับ
มือต้อนรับพระท่านดร.พันศิริ กุลนาถศิริรัฐมนตรีช่วยว่าการ ตอนนี้ น่ารักมากครับ คุณยายซ้อมตรงนี้2 เที่ยวแล้ว พลัง
เตอร์ เช็คอินอยู่ตรงไหนครับ เหมือนโรงแรมเลย ท่านแล้ว เมื่อก่อนโคโยตี ครับผม ครับ
เข้าไปนั่งด้านหลังห้องประชุมนะครับ ถ้าพูดตรงๆก็ขอความกรุณาไป
ได้รับเกียรติให้เป็นพิธีกรในการดำเนินการพิธีการของการให้ขออนุญาตอย่างเป็นทางการในการแนะนำผู้บริหารจากส่วนกลางของกระทรวงรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับ
และแพทย์ทางเลือกมาดูแลสุขภาพเพื่อเป็นทางเลือกของประชาชน
อันนี้เป็นท่าที่ปรับนะครับห่วงฮูลาฮูปเป็นไม้พลองครับอันนี้ ไม่น้อยกว่า1 ชั่วโมงติดต่อกันนะครับถึงจะได้สุขภาพที่ มือเป็นกำลังใจแก่นักแสดงครับ ท่านี้ก็คงจะเป็นท่าพายเรือ การออกกำลังกายที่เหมาะสมแก่ผู้สูงอายุนะครับ
ปีงบประมาณ 2547 กระทรวงสาธารณสุขมีนโยบายที่จะฟื้นฟูการแพทย์แผนเสริมให้หน่วยงานสาธารณสุขภาครัฐ จัดบริการการแพทย์แผนไทยผสมผสาน ได้ดำเนินโครงการศึกษารูปแบบ โรงพยาบาลนอกเฉลี่ยวันละประมาณ 30 คน ผู้ป่วยใน
สาธารณสุข ท่าน ชมรมผู้สูงอายุ ชมรมผู้ประกอบการร้านอาหาร ท่านผู้มีเกียรติทุกที่ได้มาที่โรงพยาบาลแพทย์แผนไทยวัฒนานคร เรามีนโยบายให้การแพทย์แผนไทยเนี่ยค่ะควบคู่ไปกับการแพทย์แผนปัจจุบัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของอัตรา ในอัตราของค่าใช้จ่ายในโรงพยาบาลเนี่ยค่ะทางการแพทย์พยาบาลเนี่ยค่ะเราก็จะมีอัตราว่าในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลให้มีอัตราเพิ่มขึ้น5% เป็นอย่างน้อยและในส่วนของโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปก็มีอัตราเพิ่มขึ้นอย่างน้อย2% หรือ3% ตามความเหมาะสมและนี่คือการผลักดันเพื่อให้การแพทย์แผนไทยนั้นได้มาเคียงคู่การแพทย์แผนปัจจุบันในระบบสุขภาพของประเทศไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของชุมชนท้องถิ่นนะคะการแพทย์แผนไทย เป็นศาสตร์ทางสุขภาพที่มีอยู่คู่บ้านคู่เมืองมานานแล้วแล้วก็เหมาะสมกับบริบทไทยเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยค่ะการขับดันหรือการขับเคลื่อนก็จะมีการนำเป็นรูปธรรมอย่างชัดเจนอาทิเช่นนะในปีที่ผ่านมาเราก็สร้างโรงพยาบาลต้นแบบการแพทย์แผนไทย8แห่งด้วยกันในประเทศไทย ที่จังหวัดสระแก้วก็มี2แห่งก็คือโรงพยาบาลที่วัฒนานครแห่งนี้ค่ะนะคะเราก็จะได้รูปแบบที่เหมาะสมในการจัดบริการทั้งคนไข้ในแล้วก็คนไข้นอกรวมทั้งการส่งต่อจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแล้วก็ในศูนย์ของโรงพยาบาลนั้นก็จะเป็นทั้งในส่วนของการวิเคราะห์วิจัยแล้วก็เป็นศูนย์ฝึกนะคะผู้ช่วยแพทย์นะผู้ช่วยการพยาบาลแล้วก็เป็นศูนย์รวมที่จะทำให้เกิดการเรียนรู้ในชุมชนในท้องถิ่น